สรุปว่าผู้ชายที่ฉันอุตส่าห์ทุ่มแรงทุ่มเวลาเพื่อจะเกาะขาให้ได้ก็คือเขาเองเหรอ ใครหรือขอรับ ท่านแม่ เขาทำร้ายท่านแม่หรือขอรับ อืม อุ๊ย นี่มันไม่ใช่เลือดแม่ แต่เป็นเลือดของหัวหน้าหมู่บ้านมังกรนั่นน่ะ มันคือกลิ่นมังกร โอกาสดีที่สวรรค์โปรดประทานให้ อย่าสัมผัสนะ ลูกจะช่วยเช็ดให้ท่านแม่เอง จะได้สะอาดและปลอดภัยด้วย ว้าว เด็กน้อยของแม่ โตเป็นหนุ่มแล้ว รู้จักเป็นห่วงแม่แล้วด้วยอ่ะ เป็นเด็กดีมาก อ่าฮะ ท่านแม่คงเหนื่อยแล้วใช่ไหมขอรับ เราพักผ่อนกันเถอะนะ อืม วันนี้เจ้าเด็กคนนี้ท่าทางแปลกๆ คงจะเล่นจนเหนื่อยแล้วสิท่า คุณหนูมีอะไรหรือขอรับ ไม่มีอะไร ข้าคงตาฝาด อีนางชั่วนั่น มันคงจะตกหน้าผา ถูกหมาป่ากินไปไม่เหลือซากแล้ว หลงเฉิน สายตาของเขาในตอนนั้น ฉันก็คิดว่าเขาจะจำฉันได้แล้วซะอีก ต่อไปจะต้องอยู่ให้ห่างๆเขาไว้ ถ้าจะให้ดีคืออย่าเจอเจอกันอีกเลย ข้าขอทดสอบดูหน่อยสิหัวหน้าหมู่บ้าน ท่านจะใช่พ่อของข้าหรือเปล่า